บุ๋ม ปนัดดา ตื่นมาใจหายน้ำตาไหลรู้ข่าวแม่ทุมจากไปความรู้สึกแสนอาลัยสงสารพ่อรอง จากกรณีข่าวเศร้าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา จากการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของนักแสดงรุ่นใหญ่ แม่ทุมปทุมวดีเค้ามูลคดี เสียชีวิตแล้วในวัย เจ็ดสิบสอง ปี หลังรักษาอาการป่วยไทรอยด์เป็นพิษ และโรค เอ แอล เอส มานานหลายปี ท่ามกลางความเสียใจของคนในครอบครัว ญาติพี่น้อง และคนในวงการบันเทิง หนึ่งในนั้นคือสาวบุ๋ม ปนัดดา ได้โพสต์ภาพของแม่ทุมใน ไอ จี พร้อมระบุข้อความแสดงถึงความอาลัยว่า เจอข่าวเศร้าแต่เช้า แต่แม่ก็ไปสบายแล้ว รักแม่นะคะ ขอแสดงความเสียใจกับพ่อรองและครอบครัวเค้ามูลคดีด้วยค่ะ นอกจากนี้บุ๋มยังเผยอีกว่า ทราบข่าวเศร้านี้ถึงกับน้ำตาไหล สงสารพ่อรองมาก เพราะส่วนตัวเธอสนิทกับยุ้ยปฐมวรรณผู้เป็นลูกสาวของแม่ทุมนั่นเอง